กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคน มารู้จักกับ build sniper สาย tech ทำไมวันนี้ผมถึงมาทำ sniper สาย tech เหรอ เพราะว่า damage มันเยอะ เยอะมากจนแบบ บางทีผมก็บอก ที่ผ่านมาผมพลาดอะไรไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู gameplay เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับผม10 ล้าน โอ้ my god 15 ล้าน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของในเรื่อง stack ปืนที่ควรจะมีนะครับ stack ปืนที่ควรจะมี ก็ควรจำเป็นที่จะต้องมี คุณสมบัติคือมีโอกาสติด critical มีบวกความเสียหาย critical แล้วก็ตัวคูณ damage นะครับ ตัวคูณการชาร์จที่จำเป็นต้องมี 3 อย่างนี้เอง เวลา craft มาก็ควรจะมีนะครับ ถามว่า Breakthrough จะสามารถเอามาจากไหน มันเป็นสูตร craft ครับ สูตร craft นี้สามารถหาได้ตามนี้เลย ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ จะอยู่ข้างใต้ของซานโตโดมิโก ที่เป็นรูปหัวกะโหลกสีฟ้านะครับ ตรงจุดนี้เลย ตรงนี้จะมีสูตร Breakthrough ที่ drop อยู่ และตรงนั้นก็จะมี จุด fast travel นะครับ ที่สามารถ fast มาได้ถ้าสำรวจแล้ว ก็หลังจากที่เราจัดการเขาได้นะครับ เราก็จะได้สูตรการ craft Breakthrough ที่เป็น sniper ที่ผม ใช้อยู่ณบัด now นั่นเอง ก็หลังจากที่เราดูสถานที่การไปหาสูตรแล้วนะครับ เรามาต่อในส่วนของเรื่องการ craft ดีกว่า คราวนี้ผมจะสอนว่า craft ยังไงให้ได้ค่า DPS สูงๆ และทีนี้ เวลาเราได้สูตรมาเราจะได้เป็นสีม่วงนะครับ Breakthrough ก่อนที่จะ craft นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ดูค่า DPS ตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ นิดนึงสังเกตนิดนึงนะครับ เวลา craft เราควรจะให้ค่า DPS ตรงนี้สูงๆใช่ไหมครับ คือเราจะสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดคลิกที่ปืน คลิกไปที่เรื่อยครับ คลิกไปเรื่อยจนกว่าจะได้ stack DPS ที่เราต้องการ แล้วทีนี้ผมลอง craft มาเรื่อยๆแล้ว ค่า DPS ของสีม่วงมันอยู่ประมาณ 1,300 นี่แหละ ก็คือสูงสุดแล้ว สำหรับเวล50ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็ จะได้ ค่า 1,300 คราวนี้หลังจากที่ผมได้ประมาณ3ปืนแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ ผมจะลองมา craft สีทองดู สีทองตอนนี้คือค่า DPS ประมาณ 1,390 เนี่ยหน่อยๆหน่อยๆเนี่ยแหละครับสำหรับคนเวล 90 นะ สำหรับเวลต่ำลงมานี่ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเวลต่ำนะครับ โอเค เราก็จับไปที่ค่า DPS สูงที่สุดนะครับ ให้จับไว้ เพราะว่าเวลายิงมันจะ มีผลนิดนึง ไม่มีผลนิดนึง มีผลเยอะเลยครับ ว่าทำไม damage มันถึงคูณไปเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปืนที่ออก craft มาแล้วแล้วกัน คราวนี้ในส่วนของปืนที่ผม craft มานะครับ ให้ดูหลักๆเลยก็คือโอกาส critical ความเสียหาย critical แล้วก็ตัวคูณการชาร์จนะครับ และทีนี้ตัวที่ผม craft มามันไม่มีตัวคูณการชาร์จ วันนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ stack นี้ถูกต้องนะครับ มีตัวคูณการชาร์จ stack นี้เลยนะครับ ถ้าใคร craft มาแล้ว ไม่ได้แนะนำให้โหลด save กลับมาแล้วก็ craft ใหม่ ต่อมานะครับ ก็หลังจากที่เรา craft เสร็จเรียบร้อยได้ stack ตามต้องการ คราวนี้ เราจะต้องหา mod มาใส่ให้มันใช่ไหมครับ mod ที่ว่านี้จะอยู่ร้านไหน อยู่ตรงนี้เลยครับ ร้านนี้จะอยู่บริเวณด้านซ้ายของเฮวูด ถ้าเราซูมลงมานะครับ ร้านปืนที่ติดกับชายหาด มันจะมีอยู่ร้านเดียวนะครับ ร้านนี้เลย ให้มาร้านนี้นะครับ หรือจะไปร้านอื่นก็ได้ที่ หลายๆคนอาจจะเจอ mod แล้วก็ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน ดูสิว่ามีอะไรบ้าง
We've got a lot.
คราวนี้สิ่งที่เราต้องการตามหาคือสูตรการ craft สูตรการ craft อะไร มันคือสูตรการ craft Pacifier นะครับ ในราคา 2,500 บาท ถือว่าถูกมากเลยสำหรับผม แล้วทีนี้ ผมต้องสอยครับ มันของ rare <laughs> จริงๆก็ไม่ rare แล้วครับ มันจริงมันสามารถหาเก็บได้ตาม ทั่วไปก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ในจุดที่มันหลืบผมก็ยังไม่เจอเหมือนกัน ผมนิยมซื้อมากกว่า เพราะว่ามีตังค์ <laughs> ก็หลังจากที่ซื้อ mod มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ craft เลย แต่อยู่ในส่วนของของตกแต่งนะ ที่เป็นสูตร craft Pacifier จากเดิมนะครับ ถ้าเราเป็นสูตร normal เนี่ยมันจะอยู่ที่ 6% แต่ในที่นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ พอเวลสูงขึ้นแล้ว ทำไมโอกาสการ craft มันถึงเปลี่ยนไปเรื่อยครับ นึกออกไหม คืออย่าดูนะครับว่าผม craft มาเนี่ยผมจะได้สีอะไรบ้างดีกว่าเอาไปดูผมจะ craft สัก10 อัน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของการ craft นะ ว่า เราได้สีอะไรบ้าง แล้วทีนี้เราจะใส่ในส่วนของ sniper เนี่ยครับ พอผม craft มาใช่ไหมครับ ผมมีโอกาส craft ได้สีขาวเนี่ย มันผสมสีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันใช้ดุลอะไร ก็ใส่ไปเลยนะครับ mod ตัวนี้จะเพิ่มความเสียหาย critical ทั้งหมด 12% ก็ใส่ไปทั้งหมด 4 อันก็จะบวกไปทั้งหมด48% เยอะมากเลยนะครับ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะบวกไป 48% แล้วบวกของเก่าอีก ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องการอัพ skill กันดีกว่า ไปกันเลยครับ ก็หลังจากนะครับที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการบิวปืน สร้าง mod คราวนี้เรามาดูในส่วนของการอัพ skill กันดีกว่านะครับ การอัพ skill ที่ว่าผมจะอัพอะไรบ้าง ผมจะอัพการตอบสนอง 20 แล้วก็ความสามารถทางเทคนิคอีก 20 อันนี้คือหลักๆเลยนะครับ หลักๆคือ 2 อัน แล้วก็จะมีความใจเย็นด้วย เดี๋ยวเรามาดูการตอบสนองก่อนนะครับ ผมจะอัพในส่วนของประจันบานคือ 1 เข้าเป้าเศษกระสุนนะครับ เพิ่ม damage 10%กระสุนฝังชื่อเพิ่มความเสียหาย critical อีก 35%คนแกร่งผู้ป่าเถื่อนเมื่อยืนอยู่นิ่งๆนะครับ จะเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก 35%แล้วก็ยิงเติมทำซ้ำอันนี้ควรจะอัพไว้นะครับสำหรับสาย tech เวลาเติมลูกจะได้ไวๆ จะได้ไม่ขัดสนนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเฉียบคมนะครับ เพิ่มความเสียหายการยิงด้วย sniper อีก 30%นะครับ แล้วก็เพชฌฆาตนะครับ ถ้าศัตรูพลังชีวิตต่ำกว่า 50จะเพิ่มความเสียหาย damage อีก 25%แล้วก็ยิงไกลนะครับ อันนี้ควรจะอัพไว้นะครับ ยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ damage ยิ่งแรงนะครับผม โอเคนะครับ เราไปดูในส่วนของอาวุธ tech ดีกว่านะครับ อาวุธ tech ผมจะอัพอะไรบ้าง ผมจะอัพพรายกระซิบนะครับ อาวุธที่ชาร์จจนเต็มจะไม่ยิงอัตโนมัติ เวลาเราชาร์จจนเต็มมันจะไม่ยิงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สายฟ้าฟาดเพิ่มโอกาส critical ด้วยอาวุธ tech อีก 10%แล้วก็เวลาชาร์จจะลดลง 20%นะครับ แล้วตามด้วยเทสลาเพิ่มตัวคูณการชาร์จของอาวุธ tech อีก 55%คิดซะว่าเป็นจุด 55 แล้วกัน แล้วก็ Uber Charge นะครับ อาวุธที่ tech ที่ชาร์จจนเต็มจะมีความรุนแรงมากขึ้นอีก 50%แล้วก็กำแพงก็เอามาอยู่นี่คือมือคือเหมือนกับยิงทะลุกำแพงนะครับ แล้วก็ตามมาต่อด้วยได้ถึง 11 อันนี้คือ มันหมายถึงว่าเวลาเราชาร์จเนี่ยปืนมันจะมีความจุใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราชาร์จจนเต็มเลย เต็มความจุที่ปืนมันรับไหว แล้วมันจะทำให้ damage แรงขึ้นด้วย แล้วก็ Superconductor นะครับ อันนี้ ยิงเจาะเกราะโดยไม่สน เกราะเลย คือมีเกราะเท่าไหร่ก็ยิงทะลุเกราะไปเลยนะครับ อันนี้ง่ายดีนะครับ เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะอัพก็คือ Revamp ถามทำไมต้องอัพ เพราะว่ามันเป็น จุดสุดยอดของสาย tech แล้วนะครับ เพิ่มความเสียหายจากอาวุธ tech ขึ้นอีก 25 แล้วก็เพิ่ม ความเสียหายจากการชาร์จขึ้นทั้งหมดอีก 10% ถือว่าดีดีมากเลยครับ แล้วก็ในส่วนของความใจเย็นนะครับ ผมจะอัพในส่วนของรอบเลนนะครับ ก็คือ sniper นะครับ เมื่อไม่ต่อสู้ 50% นะครับ เราทำ damage ได้ แล้วก็จู่โจมจากเงามืดนะครับ เพิ่มโอกาส critical 15%ขณะย่อง อันนี้ก็ควรอัพนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับจะอัพไม่อัพนะครับ แล้วก็มือสังหารสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15%กับศัตรูที่เป็นมนุษย์ อันนี้สำคัญนะครับ ควรจะอัพไว้ แล้วส่วนในความเลือดเย็นนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราจะอัพความเลือดเย็นนะครับ ให้อัพแค่แม่นยำแม้เยือกแข็งพอครับ อย่าอัพอันนี้เด็ดขาดนะครับ ความเลือดเย็น ถ้าถามว่าอัพแล้วมีผลเสียอะไรไหมมีครับ มันจะซ้อนทับกับตัวนี้เลยยิงเติมทำซ้ำ มันเป็นเหมือนกับว่า stack มันจะไม่ซ้อนทับกันเด็ดขาดเลยนึกออกไหมครับ stack ใดก็คือเอา stack ใด stack หนึ่งไป มันจะไม่ซ้อนกัน เดี๋ยวอันนี้ต้องรอให้ ทางเกมเขาแก้ไขมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของสวมใส่แล้วกันนะครับ ของสวมใส่ผมใส่อะไรบ้าง ของสวมใส่ในที่นี้ เดี๋ยวขอดูในส่วนของ cyberware ก่อนแล้วกัน cyberware นะครับ ผมจะใส่ตัวเสริม contact การมองเห็น เพิ่มความเสียหาย critical 45%แล้วก็ตัวปรับปรุงการทำงานของระบบลิมบิกเพิ่มโอกาส critical อีก 25%และที่สำคัญนะครับ Kiroshi Optics อันนี้คือเราสามารถหาซื้อได้จากวิกเตอร์แต่ที่มัน rare จริงๆนะครับ ก็คือตัวนี้การวิเคราะห์วิถีกระสุนเพิ่มความเสียหายโบนัส ของการยิงหัวอีก 50%ถามว่าหาซื้อได้จากที่ไหน จากวิกเตอร์คนเดียวแล้วครับ พร้อมกับตาตรงนี้ ข้อควรระวังนะครับ อย่าใส่เกิน1นะครับ ใส่แค่อันเดียวพอ แล้วที่เหลือก็เฉลี่ยเฉลี่ยเอานะครับ เพราะว่าถ้าใส่กันแล้วเหมือน stack มันจะ bug แล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของเสื้อผ้าดีกว่านะครับ ส่วนของเสื้อผ้านี้ผมจะเล่นตามนี้เลยครับ ก็คือเพิ่มโอกาส critical 30 เพิ่มความเสียหาย critical อีก 60 แล้วก็ใส่ Dead Eye นะครับ ถามว่าทำไม มันถึงขึ้นมาขนาดนี้เดี๋ยวเราดูนะครับ ผมใส่3อย่างนี้ก็คือ Fortuna Bully แล้วก็ Dead Eye ครับ ไอ้2ตัวบนเนี่ย เราสามารถหาได้จากการ craft นึกออกไหมครับ เราหาได้จากการ craft แล้วก็เอามาย่อย แล้วเราจะได้ mod มานะครับ แล้วก็ Dead Eye นี่สามารถหาซื้อได้ตามร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวผมแปะให้ร้านนี้ครับ โอเคครับ ก็โดยรวมนะครับ ทุกตัวผมจะใส่เหมือนกันเลยนะครับ มีแว่นที่ไม่ครบ เดี๋ยวผมต้องไป craft ใหม่พอดีขี้เกียจทำ3ช่องนะครับ มันยังติดไอคอนอยู่ก็เลยแบบไม่อยากทำนะ โอเค เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่านะครับ ว่า ปืนที่เราบิ้วแบบเนี้ย มันจะแรงขนาดไหน นะครับ ชาร์จยิงนะครับ นั่งย่อชาร์จยิง โป้ง6 ล้านนะครับนอนเนาะ ชาร์จจนเต็ม ชาร์จจนเต็มคือ800,000นะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราอัพความร้อนเย็นด้วย skill reload เมื่อกี้จะช้ามากนะครับ จะช้าจริงๆ ผมไปรี skill มาผมถึงรู้เนี่ยแหละ ปุ้ง8 ล้านครับ10 ล้าน8 ล้าน10 ล้านนะครับ โหลดไวมาก9 ล้าน ถ้าชาร์จจนเต็มเนี่ยยังไง damage ก็แรงครับ ดู reload นะครับ ผมแทบ ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดเลยนะ ปั๊บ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 เสร็จเรียบร้อย16เอ้ย16 ล้านเลยเหรอ โอ้ my god ผมว่าผมตาฝาดนะ เนี่ย10 ล้าน อันนี้10 ล้าน ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงนะครับ เนี่ยยิงไกลเนี่ย10 ล้าน10 ล้านนอนๆเลยนะ เป็นไงกันบ้างครับ การทดสอบ test เล็กๆน้อยๆบิวแรงไหมครับ <laughs> โอ้โหกว่าจะคิดสูตรนี้ได้แล้วครับ ผมนี่รีมาหลายรอบแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะ ก็หวังว่านะครับ ข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วกัน เอาไปใช้เอาไป บิวเล่นๆนะครับ ไปยิง boss fight เล่นๆขำๆนะครับ ถ้าอยากให้บอสตายในนัดเดียว <laughs> เอาอาจจะหมดความสนุกไปก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างว่า เพื่อความมันนะครับ ยิงแล้วสะใจเราเอาสะใจนะอาวุธเทค นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตจากลาแต่เป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย